สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนามังกรนะคะ การทำนายจะมีผลในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม เป็นช่วงดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ หนึ่ง มีนาคม ดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ แปด มีนาคม ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ สิบสอง มีนาคม และดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ทุกลัคนาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ บางท่านก็อาจจะพบเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่แล้วด้วยความพยายามความมุ่งมั่นก็จะทำให้พบความสำเร็จ คนลัคนามังกรก็เช่นกัน เนื่องจากคนลัคนามังกรนะคะ มีสติปัญญานะคะ มีความสามารถเป็นนักวางแผนนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ชอบการเรียนรู้ รักครอบครัวนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น รักความยุติธรรมนะคะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจจนประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีจิตวิทยานะคะ อ่านใจคนอื่นออกนะคะ แต่หลายครั้งนะคะที่จะพบเจอปัญหาเนื่องจากคนอื่นนะคะ แต่แล้วนะคะ ความพยายามความมุ่งมั่นที่มีนะคะ หรือการที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจจะทำให้พบความสำเร็จนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ คนลัคนามังกรนะคะ ก็พบความสำเร็จในระยะหนึ่งนะคะ เหมือนว่าเพิ่งเริ่มต้น แต่จะมีความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าไพ่ใบแรกคุณได้ Seven of Pentacles ค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญ คุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ คุณมีความเหนื่อยนะคะ เนื่องจากใช้ความพยายามความมุ่งมั่น อยากต้องการหยุดพักนะคะ แต่แล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้คุณเดินหน้าต่อนะคะ หรือมีพลังนะคะ มีความกระตือรือร้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีหลายๆท่านนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนไปมันเห็นผลช้านะคะก็อาจจะมีความเหนื่อยใจแต่ถ้าใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นนะคะเราจะเห็นความสำเร็จมันยิ่งใกล้เข้ามานะคะแล้วก็ใช้แรงฮึดอีกครั้งก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีหลายๆท่านนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะมีปัญหาด้านการเงินในปีที่ผ่านมาปีนี้เริ่มดีขึ้นนะหนี้สินเริ่มหมดไปนะคะมีรายได้ก้อนใหญ่จากการทำงานนะคะหรือได้รับมอบหมายนะคะให้ทำงานที่มีความสำคัญกับองค์กรนะคะและคุณก็สามารถทำได้ดีด้วยเนื่องจากความสามารถของคนลัคนามังกรนะคะทำด้วยความสามารถที่เต็มร้อยนะคะความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นนะคะเจ้านายให้การอุปถัมภ์สนับสนุนหรือให้คำแนะนำนะคะในช่วงนี้นะคะถ้าคุณตั้งใจทำธุรกิจอะไรบางอย่างอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาสามารถทำให้ฐานะทางการเงินดีขึ้นนะคะแต่ความรักไม่ได้โดดเด่นนะคะเหมือนว่าคุณต้องการพักนะคะจากความเหนื่อยจากการทำงานนะคะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงานต่อนะคะไม่ได้มองคนรอบข้างหรือไม่ได้มองคน ที่เข้ามาในชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องเวลาที่มีให้แก่กันเนื่องจากคุณเอาใจไปจดจ่อกับการงานอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักนะคะก็ จะต้องปรับความเข้าใจหรือพูดคุยให้เข้าใจกันนะคะไพ่ใบที่สองคุณได้ The Chariot ค่ะไพ่เทพแห่งสงครามไพ่ใบนี้นะคะก็บ่งบอกได้ถึงไพ่ใบแรกที่บอกว่าคุณมีความเหนื่อยแล้วก็ต้องใช้ความพยายามไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันคุณจะต้องเผชิญความอดทนความพยายามนะคะความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณจะเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานะคะมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนไปนะคะ มีหลายๆท่านนะคะอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะเพื่อการเรียนรู้เพื่อการปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่หรือมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับงานนะคะที่มีความรับผิดชอบกับองค์กรหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เราทำอยู่มันเห็นผลนะคะอาจจะพบเจอคู่แข่งนะคะแต่ก็ต้องใช้ความพยายามนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จถ้าคุณมีความจริงใจนะคะซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะคะ ลูกค้าเก่ายังอยู่ลูกค้าใหม่เข้ามานะคะจะมีรายได้หรือประโยชน์ที่ได้รับนะคะหรือผลประโยชน์ที่ได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะในช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะคะเนื่องจากคนลัคนามังกรเป็นคนที่อยากเห็นความสำเร็จของตัวเอง อยากเห็นชีวิตของตัวเองมีความมั่นคงก็อาจจะตั้งใจลงทุนเพิ่มในช่วงนี้ไม่ได้แนะนำนะคะเนื่องจากคุณจะต้องรอระยะเวลาสักนิดนึงนะคะถึงจะลงทุนเพิ่มเพื่อการขยับขยายกิจการนะคะในช่วงนี้ก็ถือว่าความสำเร็จมันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะมีความมั่นคงทางด้านการงานนะคะมั่นคงทางด้านการเงินมีฐานะที่ดีขึ้นนะคะมีหลายๆท่านนะคะมีการวางแผนถึงอนาคตมีเกณฑ์ซื้อสินทรัพย์นะคะแต่ถ้าคุณมีเงินไม่มากพอนะคะและต้องการซื้อสินทรัพย์ใหญ่ๆก็อาจจะต้องเหนื่อยนะคะแล้วก็ต้องใช้ความพยายามมุ่งมั่นดังนั้นขอให้มันเอ่อขอให้มีการวางแผนนะคะถึงการใช้เงินอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยนะคะเพื่ออาจจะเป็นไปได้รอสักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะซื้อสินทรัพย์ใหญ่ๆนะคะเป็นไปได้นะคะไพ่ใบที่สามคุณได้เอสฟอนไพ่แปดไม้เท้า สถานการณ์ต่างๆนะคะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีหลายๆท่านก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะหรือหลายๆท่านก็อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับการวางแผนและลงมือทำของแต่ละท่านนะคะเนื่องจากคนลัคนามังกรเนี่ยอย่างที่บอกว่าพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคจากคนอื่นหรือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากนะคะถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจกับชีวิตของคุณอยากเห็นความมั่นคงก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ต้องหยุดการช่วยเหลือคนอื่นที่ ทำให้ตัวเองลำบากนะคะในช่วงนี้ขอให้ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองนะคะหรือศึกษาเรียนรู้นะคะโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือธุรกิจของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะไพ่แปดไม้เท้าจะพูดถึงความมั่นคงการพัฒนานะคะความก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จการเติบโตนะคะดังนั้นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองย่อมมีความสำคัญนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเรามีการ มีความมั่นคงหรือประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะการเงินนะคะอาจจะเป็นไปได้มีรายได้หลายทางเข้ามามีการเสี่ยงโชคก็ได้หรือโอกาสที่คุณจะทำธุรกิจนะคะมากกว่าหนึ่งอย่างเป็นไปได้มีอาชีพเสริมหรือทำธุรกิจออนไลน์หรือมีอาชีพพิเศษนะคะซึ่งอาจจะเป็นไปได้มีคนขอคำแนะนำจากคุณและคุณเข้าไปลงทุนนะคะหรือร่วมลงทุนด้วยอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆแต่สามารถทำรายได้ขึ้นมานะคะเราจะเห็นคนลัคนามังกรนะคะเป็นคนที่รักในอาชีพการงานนะคะส่วนใหญ่จะทำสองอาชีพมีอาชีพเสริมอาชีพพิเศษนะคะ หรือมีงานพิเศษเข้ามานะคะมุ่งมั่นตั้งใจชีวิตไม่ค่อยเดือดร้อนมากเท่าไหร่นะคะคนลัคนามังกรเป็นคนที่ รักในการทำงานนะคะ รักในอาชีพของตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะคะ ความรักก็เช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนานะ ไพ่ใบนี้ถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตของเรา และเราเปิดอกคุยกัน หรือเปิดโอกาสให้ทำความรู้จักโอกาสที่จะพัฒนามี ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้ว มีความเข้าใจกัน เพียงแต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องเวลาที่มีให้แก่กันนะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ไพ่ใบที่สี่คุณได้ The Strength ค่ะ ไพ่หญิงแกร่ง ไพ่ใบนี้บ่งบอกตัวตนของคนลัคนามังกรในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ความพยายามความมุ่งมั่นความอดทนนะคะ หรือความแข็งแกร่งทางอารมณ์ ร่างกายจิตใจ จะนำพาความสำเร็จมาให้ แต่ก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้เหมือนตัวเรามีพลังมีอำนาจนะคะ การแสดงออกก็อาจจะทำให้คนอื่นเกรงใจเรา หรือไม่กล้าเข้าใกล้เรานะคะ เป็นคนที่มีความเก่งนะคะ รอบด้าน ในช่วงนี้เหมือนว่าเราศึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง และสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เปรียบเหมือนหญิงแกร่งนะคะ ที่ต้องดูแลคนในครอบครัว ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนผู้ชายนะคะ หรือตัดสินใจอะไรได้อย่างฉับพลันนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะในช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ เหมือนว่ามีความสุขนะคะกับการใช้ชีวิตมีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยหรือการตัดสินใจ ภายใต้การตัดสินใจของตัวเอง บางครั้งก็อาจจะขาดความรอบคอบนะคะตัดสินใจที่จะซื้อบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเงินจำนวนมาก แล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มันจะเป็นช่วงสั้นๆ เหมือนการตัดสินใจ ภายใต้อารมณ์ร้อนของเรา หรือการตัดสินใจขาดความยั้งคิดนะคะ ความรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีความสามารถนะคะ มีความโดดเด่นผู้ชายบางท่านก็อาจจะไม่กล้าเข้าใกล้เนื่องเราเนื่องจากเราเป็นคนเก่งนะคะ แต่ก็มีหลายๆท่านที่ชื่นชมความสามารถของคุณนะคะ ให้บทสรุปคุณได้ Ace of Pentacles ค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญ คุณมีความสุข มีความสบายใจ หรือใช้ชีวิตอย่างสบายนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ มีความพอใจนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ เหมือนว่าคุณได้ผ่านความยากลำบาก ความเหนื่อย คุณได้พักผ่อน ได้เดินทางไปในสถานที่ที่เราต้องการไป ได้ใช้เวลาร่วมกับคนรักหรือคนในครอบครัว คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีความมั่นใจ คุณกล้าที่จะแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ถูกต้อง หรือความสามารถของคุณเป็นที่โดดเด่นในองค์กรหรือการทำธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ มีโอกาสที่มีโชคลาภเข้ามา มีการเสี่ยงโชคก็ได้นะ หรือได้รับของขวัญของฝากของถูกใจ นะคะ มีเงินตกเบิกเงินค่านายหน้านะคะ หรือเงินโบนัส หรือมีการปรับเงินเดือนนะคะ หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่มันเห็นผลมีรายได้เข้ามา มันเป็นจังหวะที่ดีนะ เหมือนว่าเรามีรายได้หลายทาง มันทำให้เรามีความสุขใจ ทำให้ครอบครัวนะคะ มีความสุขหรือคนรอบข้างชื่นชมในความสามารถของเรา ความรักก็เช่นกัน คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นนะคะ รู้จักกับใคร หรือเปิดโอกาสทำความรู้จักกับใครก็ได้ ไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ และทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองของเรา เชื่อมั่นว่าเราทำได้นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ เหมือนว่ามันเป็นช่วงที่ฟ้าเปิด ทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จ มันต่างจากปีที่แล้วที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือทำให้เราเสียใจเศร้าใจ แต่ณตอนนี้ที่เราทำอะไรอยู่ เรามีความสุข เรามีความพอใจนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คนลัคนามังกรนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยตัวคุณเอง ทำให้ดีที่สุด คุณจะเห็นได้ว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ สามารถประสบความสำเร็จ ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่ายอมแพ้นะคะ ขอให้ใช้ความอดทน ความมุ่งมั่น ความพยายาม เชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขออวยพรนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิตมีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา สมหวัง สมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ